สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาพบกับแนมอีกแล้วนะคะเนาะในช่อง CNAM245 นะคะ วันนี้จะเป็น Pick a Card นะ กลับมาในหัวข้อที่ว่า เขาเป็นอย่างไรบ้างเมื่อไม่มีคุณนะ เนาะเขาเป็นอย่างไรบ้างเมื่อไม่มีคุณ มีไพ่ให้เลือก3กองนะคะ อันนี้คือไพ่กองที่1อันนี้คือไพ่กองที่2ให้เลือกจาก keyword เอานะ อันนี้คือไพ่กองที่3เนาะ กองที่1ฉันทุกข์ใจ กองที่2ฉันอับอาย กองที่3ฉันเหนื่อย เนาะ จะเลือกจากอันไหนได้เลยนะคะ แล้วแต่เนาะที่คุณรู้สึกดึงดูดใจ เนาะ กับคำคำนั้นน่ะ โดยที่แบบ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะ เนาะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็สามารถติดต่อแนมได้ที่เพจ senam245 นะคะ จะมีลิงก์ให้อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะ แล้วก็เราเพิ่งมี wallpaper ทำแจกไปนะ สามารถไปดูในเพจ Facebook ได้เช่นกันนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะว่า เขาเป็นอย่างไรบ้างเมื่อไม่มีคุณ เราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ใครที่เลือกกองที่1คะจาก keyword คำนี้ ฉันทุกข์ใจเนาะ อย่างแรกก็เขาก็ทุกข์ใจแหละ ในเรื่องที่เราต้องห่างกันหรือว่าในช่วงเวลาที่เขาไม่มีคุณเนาะ เขาเองเขาก็ทุกข์ใจนะ ทุกข์ใจเช่นกัน แล้วยังไงอีก เขาเป็นอย่างไรบ้างนะ เมื่อไม่มีคุณเนาะ นึกถึงหน้าเขานะ เขาเป็นอย่างไรบ้างเมื่อไม่มีคุณ อุ๊ย ขอสับดีๆก่อนนะ ใบแรก โอ้ยอยากได้รับความรักจากคุณน่ะ อยากให้คุณกลับมามอบความรัก ให้เขาอีกได้ไหม เขาเองอ่ะ ก็อยากจะมอบความรักที่ดีๆให้กับคุณเช่นกันนะ มีการคิดถึง แล้วก็อยากได้รับความรักเนาะ เนี่ย อยากที่จะให้เรื่องของเรามันกลับมาดีเหมือนเดิมอะ เพราะเขาอะรู้สึกว่า เขาไม่อยากเป็นอย่างเงี้ย เขาไม่อยากเศร้าใจ ไม่อยากทุกข์ใจเนาะ อย่างไพ่ใบเนี้ยที่บอก เขาไม่อยากทุกข์ใจแบบนี้อีกแล้ว อยากที่จะรู้สึก มีความสุขอะ ได้ไหม อะไรได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย นี่คือสิ่งที่เขารู้สึกนะ เขาเองก็อึดอัด แล้วก็ทุกข์ใจเนาะ กับสถานการณ์ที่เป็นอยู่อะ แล้วยังไง เขารู้สึกว่า การที่คุณน่ะทำอะไรดีๆให้กับเขาอะ เขาเองก็อยากทำอะไรดีๆกลับให้คุณเช่นกันนะเนาะ ตอนเนี้ย มีอารมณ์อยากทำอะไรดีๆให้คุณ มีอารมณ์คิดถึง เนาะ นี่คือสิ่งที่เขารู้สึก แล้วเขาเป็นยังไงอีก ถามว่าเขาเองอะ ปิดกั้นเลยนะ เนี่ย ปิดกั้นหัวใจ ไม่ได้ให้ใครเข้ามานะ มีแค่คุณเท่านั้นน่ะ ถึงแม้เราจะมีการห่างกันไป หรือว่าเขาอะจะสูญเสียคุณไปแล้ว แต่ใจเขาก็ยังคงรัก มั่นคง อยู่กับแค่ที่คุณเนาะ ตัวเขาเองอะ คนคนเนี้ยถึงแม้จะมีความเศร้าใจ แต่ก็ไม่ได้มีความยอมแพ้หรือถอดใจนะ มีอารมณ์แบบ เออ ฉันจะกลับมาทำให้มันดีขึ้นให้ได้ กลับมาทำให้ความสัมพันธ์น่ะ มันเป็นอะไรที่มีความสุขขึ้นมาให้ได้ เขาอยากที่จะสร้างอะไรดีๆที่มันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์เนี้ย เนาะ เขาไม่ได้ถอดใจหรือว่าจะยอมแพ้ชะตากรรมหรืออารมณ์ประมาณว่า เออ ในเมื่อเรา ห่างกันไปหรือไม่มีคุณแล้วก็ปล่อยให้มันเป็นอย่างงี้ไม่นะ คนคนนี้มีการคิดทำอะไรดีๆในความสัมพันธ์นี้อยู่นะ เนี่ย มีการเหมือนอยากให้เราสองคนน่ะ balance เข้ากันได้เนาะ เออ อาจจะเป็นคุณและเขาอาจจะเป็นแบบคนละสีกันอย่างเงี้ย เออ หรือคนละความคิดกัน หรือตอนนี้ความเห็นไม่ตรงกัน เขาก็เป็นอารมณ์ประมาณว่า เออ อยากจะ หาทางออก ในความสัมพันธ์นี้ให้เราเข้ากันได้ ให้เราแบบเข้าใจกัน ให้มันแบบ balance กันได้อะ แล้วยังไงอีก เขาเองอะรู้สึกว่า เขาไม่อยากยึดติดกับความเศร้าเนี้ยนาน หรือไม่อยากให้ความเศร้าเนี่ย มันอยู่นาน เขาอะ คนคนเนี้ยคือเป็นคนแบบจะหาทางออกอะ ออกจากความสัมพันธ์ เอ๊ย ออกจากสถานการณ์ตอนเนี้ยให้ได้เนาะ เขาไม่ยอมทุกข์ใจเรื่องของคุณนาน ซึ่งมองว่ามันไม่ใช่ว่าเขาจะ move on นะ แต่เหมือนเขาอะอยากที่จะกลับมาทำอะไรดีๆให้เกิดขึ้นในความสัมพันธ์เนี่ย เพื่อกลับมาคืนดีกันอีกครั้งหนึ่งอะ เนี่ย เขาคิดว่า เออ จะปล่อยให้มันเป็นอย่างงี้ต่อไป แล้วก็เศร้าใจอย่างงี้หรือ เขาเลือกที่จะทำอะไรสักอย่างเพื่อที่ยังมีความหวังที่มันจะได้ไปต่อ ยังมีความหวังที่คุณจะกลับมาดีกว่าไหม อะไรเงี้ย เขาเป็นคนที่คิดดีมากเลยนะคะ คนกองเนี่ย ถึงจะเศร้าใจทุกข์ใจแต่ไม่ยอมแพ้อย่างที่บอก เออ เป็นคนที่คิดดีมากๆ เนี่ย ไม่ยอมที่จะติดอยู่ในสถานการณ์เดิมๆอะ ไม่ยอมเด็ดขาดเนาะ จะเป็นอิสระจากความเศร้าความทุกข์ใจที่มีอยู่ตอนเนี้ย ให้ได้นะคนคนเนี้ย ไม่ยอมที่จะทุกข์ใจหรือจมปลัก กับอะไรเดิมๆเด็ดขาดอะ คนคนนี้ดีมากๆเลยค่ะ เขาเป็นคนที่แบบ คิดดีมากนะ เออ อะ แล้วยังไงอีก เนี่ย เขาบอกไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวเขาจะติดต่อกลับมาเร็วๆนี้เห็นเปล่า จะมีการติดต่อหรือมีสัญญาณอะไรมาจากเขาเร็วๆนี้แหละ เขาจะทำให้คุณรู้ว่า เอ๊ะ เขากำลังจะติดต่อคุณมานะ เนี่ย เขาอะรู้สึกผิดนะ รู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำกับคุณมากๆเลย แล้วเขาก็มองว่า ถ้าเขามัวแต่เฮ้ยมานั่งรู้สึกผิดแบบเนี้ย มันก็ไม่โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นเขาจะต้องพูดมันออกไป หรือจะต้องทำอะไรสักอย่าง จริงๆก็แอบรู้สึกผิดนะกับสิ่งที่เกิดขึ้น เนี่ย แล้วตอนเนี้ยเขากำลังตัดสินใจที่จะทำอะไรบางอย่างกับคุณ อย่างจริงจังตั้งใจด้วยนะ ตั้งใจจะทำให้มันดีแหละตอนเนี้ย ถึงเขาจะนิ่งๆไปอะไรไป แต่จริงๆเขากำลังคิดอย่างหนักหน่วง ในการที่จะ กลับมาทำอะไรเพื่อความสัมพันธ์นี้และเพื่อคุณนะ เนี่ย เขามองว่าเขาจะแบบเหมือนเริ่มต้นใหม่แบบ เหมือนให้เราเริ่มต้นใหม่แบบ restart แบบ refresh กันใหม่เลยอะไรใหม่เลยอะไรเงี้ย ลืมเรื่องเก่าๆ ลืมอะไรเก่าๆไป แล้วทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิม ทำเหมือนเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อน เราเพิ่งมารู้จักกันใหม่ อะไรกันใหม่ อะไรประมาณเนี้ย อยากให้มันเป็นการเริ่มต้นที่มัน fresh start จริงๆนะ สำหรับเขานะ จริงๆแล้วเขาก็อยากรู้นะว่าคุณต้องการความสัมพันธ์แบบไหน คุณต้องการอะไร บางครั้งเขาก็ไม่แน่ใจนะ ว่าคุณน่ะชอบคนแบบไหน ต้องการความสัมพันธ์แบบไหน ต้องการอะไรกันแน่เนาะ เขาเองก็มีคิด มีแบบอยากรู้เหมือนกันน่ะ เนาะ คือถ้าเขารู้แล้วเขาก็จะได้อะ พอรู้ว่าคุณเป็นแบบนี้ คุณต้องการแบบนี้ เขาก็จะได้มีการปรับตัว หรือได้มีการอะ โอเค เหมือนพอรู้เป้าหมายของคุณ แล้วรู้เป้าหมายของตัวเองก็จะได้รู้ว่าอะ มันจะเป็นยังไงเนาะ เหมือนเรารักของเราสองคนน่ะ เขาจะพยายามหาตรงกลางร่วมกัน เนี่ย จริงๆอะเขาไม่สามารถ move on จากคุณได้เลยนะ คนคนเนี้ย ทำยังไงยังไงก็ move on ไม่ได้ ทำยังไงยังไงก็ไปจากคุณไม่ได้ เป็นอารมณ์แบบ ในเมื่อเขา move on ไม่ได้อะไรไม่ได้นะ เขาก็ต้องเลือกที่จะไปต่อกับคุณแหละ คนคนนี้ต่อให้ห่างคุณไปก็ตัดใจจากคุณไม่ได้นะ ทำใจไม่ได้อยู่ดีเนาะ เรามาดูซิว่า Romance Angel อยากแนะนำอะไรกับคุณบ้างในความสัมพันธ์นี้ Romance Angel เนาะ เขามองว่า เนี่ย เอ๊ะ ไพ่บอกว่า เดี๋ยวคุณสองคนก็ได้กลับมาคืนดีกัน เดี๋ยวก็ได้แบบฮันนีมูนกัน เดี๋ยวได้ไปไหนด้วยกันนะ มีช่วงเวลาดีๆร่วมกัน อะไรยังไงอีก เขาบอกว่าเนี่ยให้เรียนรู้กัน ให้มากขึ้นกว่านี้นะ เปิดใจเรียนรู้กัน ทำความรู้จักกันให้มากกว่านี้ คุยกันให้มากกว่านี้นะ เนี่ยแล้วก็ให้คุณน่ะ พยายามเอาพลังงานลบๆที่มีอยู่ตอนเนี้ยออกไปนะ เพราะว่าการที่คุณยังติดกับเรื่องลบๆติดกับเรื่องเดิมๆบางทีมันก็เป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์ได้นะ นี่เขาบอกว่ามันจะมีช่วงเวลาที่โรแมนติกร่วมกันแหละเห็นเปล่าได้มีการใกล้ชิดกัน กอดกันอะไรกันเนาะเออมีช่วงเวลาโรแมนติกแล้วยังไงอีก New Love เนี่ย เขาจะเข้ามาเป็นรักใหม่ของคุณนะ เข้ามาเป็นรักครั้งใหม่ของคุณเลยทีเดียวรักครั้งใหม่ของคุณก็คือเขาเนี่ยแหละ เผลอๆเขาอาจจะพยายามเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ด้วยอย่างที่บอกอะเขาต้องการทำอะไรใหม่ๆให้มันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะ ว้าวเนี่ยก็ลองถามใจคุณเองเนาะหรือว่ามีการคุยกันพยายามเข้าอกเข้าใจกันนะเพราะเขาบอกว่าให้ใช้ใจและใจคุยกันนะเออค่อยๆทำความเข้าใจกันเห็นอกเห็นใจกันไปนะแล้วความสัมพันธ์เนี้ยมันจะเป็นอะไรที่ ไปด้วยกันต่อได้แล้วก็สามารถหาทางออกของความสัมพันธ์นี้ได้เนาะ อะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะ ชอบกดไลค์กด Subscribe เป็นเพื่อนกันใน channel นี้แล้วก็พบกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ค่ะ ใครที่เลือกกองที่2บ้างเอ่ย ไพ่ใบนี้ฉันอับอาย เขารู้สึกอับอายกับสิ่งที่เขาทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับคุณนะ หรือการที่เขาแสดงออกไปอะไรสักอย่างเกี่ยวกับคุณเนาะ เขารู้สึกอับอายกับสิ่งที่ตัวเองทำอะ เออ อะ แล้วเรามาดูกันนะว่า เขาเป็นอย่างไรบ้างนะเมื่อไม่มีคุณ เขาเป็นอย่างไรบ้างนะเมื่อไม่มีคุณ เขาบอกว่า เขาต้องกลับมาดูแลจิตใจตัวเองใหม่เลยนะ เขาเองก็เสียศูนย์นะ เออพอไม่มีคุณน่ะ ใจเขาก็เสียศูนย์เขาก็แตกสลายเหมือนกันนะคนคนเนี้ย เขาต้องกลับมาเนี่ยสร้างพลังใจของตัวเองขึ้นมาใหม่เลยอะ เสียศูนย์ไปเลย แล้วยังไงอีก โอ้โฮการที่คุณเลือก move on เนี่ยเขาเองเขาก็พยายามที่จะ move on เหมือนกันนะสูญเสียคุณไปอะอารมณ์ประมาณว่า ก็พยายามจะ move on จากความเศร้าความเจ็บปวดจากทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเหมือนกันเนาะ พยายามช่วยเหลือตัวเองอะทำให้ตัวเองมีความรู้สึก ดีขึ้น แต่ถามว่ามันยังคงเป็นความรักอยู่ไหมก็ยังคงเป็นความรักนะ เขารู้สึกว่า เหมือนการที่เขารักคุณน่ะมันเป็นการที่เหมือนตกหลุมรักอะไรได้แบบง่ายๆเลยอะ เออมันเป็นเรื่องง่ายดายมากๆที่อยู่ดีๆเขาก็จะตกหลุมรักคนคนหนึ่ง ซึ่ง มันก็คือคุณน่ะเขาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงตกหลุมรักคุณง่ายขนาดนี้ อาจจะเป็นแค่การแบบจริงๆอยากจะ move on ใช่ไหมอาจจะเป็นการแค่ได้คุยกับคุณบ้างหรือแค่เห็นรูปคุณเห็นคุณลง Story อ้าวก็ตกหลุมรักคุณอีกแล้วอะไรประมาณเนี้ย <chuckles> เนี่ยตัวเขาเองอะพยายามนะพยายามที่จะทำให้ตัวเองมีความสุข พยายามสร้างความมั่นคงทางจิตใจของตัวเองขึ้นมาใหม่ก่อนนะคนคนนี้เนาะ อืม แสดงว่าคุณมีค่ามีความหมายกับเขามากนะ เนี่ยเขาเองก็ไม่อยากที่จะยอมแพ้นะเขาคิดว่าเดี๋ยวเขาจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง กลับมาทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันได้ กลับมาดีกันเหมือนเดิมกลับมาเริ่มใหม่เป็นอะไรที่สดใสด้วยนะ คนคนเนี้ยอยากที่จะเริ่มใหม่ แบบดีๆกันกับคุณน่ะไม่ได้ยอมแพ้อะอยากทำอะไรที่ เหมือน อยากทำให้มันเกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้นในความสัมพันธ์เนี้ย อืม ตัวเขาเองก็มองว่า คุณเองอะก็น่าจะทำอะไรเพื่อเขามาเยอะแล้ว ทำอะไรให้เขา มามากมายเขาก็อยากที่จะ ตอบแทนเนาะให้อะไรคุณกลับไปบ้างนะในความสัมพันธ์นี้ ช่วงเวลาที่ไม่มีคุณมันอาจจะทำให้เขาเห็นว่าเออคุณเนี่ย ทำอะไรให้เขาเยอะแยะมากมายเลยนะจริงๆแล้วอะ แล้วยังไงอีก เนี่ยตัวเขาเองอะก็ไม่อยากที่จะแบบ ติดอยู่กับสถานการณ์แบบนี้ไม่อยากติดอยู่กับสถานการณ์ที่มันเศร้า เขาอะอยากที่จะแบบเฮ้ยให้เรากลับมาดีกันแล้วก็กลับมารักกันเนี่ยใกล้ชิดกันแบบเร็วๆอะคือไม่อยากอยู่ในสถานการณ์ที่มันแย่ๆนานน่ะเหมือนเขามองว่าทำไมเราต้องเศร้านานด้วยทำไมต้องอะไรนานด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่ควรเศร้ากันนานนะอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย ตัวเขาเองอะ ถึงแม้ จะไม่มีคุณแล้วแต่ว่าเขาเองเขาก็ปิดใจนะคนคนเนี้ย เขาก็ไม่ได้ไปมีใครใหม่เนาะ เออใจของเขาก็ยังเป็นของคุณเห็นเปล่า เนี่ยใส่กรงขังไว้เลยนะเออ เนาะ อืม เนี่ยเขาอะจะเข้ามาหาคุณแน่นอนเขามองว่า ไม่รู้แหละคุณจะเข้ามาหรือไม่เข้ามาเขาไม่รู้แต่เขาอะจะเป็นคน take action เข้ามาก่อนนะคนคนเนี้ย เพราะเขาต้องการคุณมากๆแล้วก็มี passion ในเรื่องเกี่ยวกับคุณมากๆเลย เออ ไม่ยอมแพ้คนคนนี้เป็นอะไรที่ไม่ยอมแพ้นะคะ อะแล้วยังไงอีก เขาเป็นยังไงบ้างเมื่อไม่มีคุณ อืม โอ้โฮ คนคนเนี้ยเศร้าลึก เนาะ เศร้าลึกมากเศร้าแบบเศร้าเสียใจมากมายเลยนะคนคนเนี้ย แล้วเผลอๆออกแนวแบบจิตๆนิดหนึ่งด้วยนะหรือออกแนวแบบซึมเศร้านิดหนึ่งด้วยนะ เศร้ามากเลยไม่มีคุณเนี่ย แต่ว่าไม่แสดงออกมาเห็นเปล่า ตีหน้านิ่ง ซ่อนเอาไว้ ไม่บอกไม่ทำให้คุณรู้หรอก แต่จริงๆนี่คือแย่แล้วนะแย่แล้ว <chuckles> โอ้โฮ รู้สึกว่างเปล่าเมื่อไม่มีคุณแสดงว่าคุณน่ะเป็นสิ่งเติมเต็มในชีวิตของเขาหรือคุณมาเติมเต็ม หัวใจของเขาเนาะ พอไม่มีคุณแล้วเขารู้สึกแบบเหมือนแบบมันขาดหายไปอะ เหมือนอะไรไม่รู้มันขาดหายไป มันรู้สึกโหวงรู้สึกว่างเปล่าอะเออ ขนาดนั้นเลยอะ เนี่ยแล้วเขาก็เนี่ยบอกแล้วเขาคล้ายๆอารมณ์ซึมเศร้านะอยู่คนเดียวซึมเศร้าในหมู่คนเดียวแล้วอาจจะมีการไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือมีการนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะว่าทำยังไงดีขอให้เรากลับมารักกันนะอะไรกันนะอารมณ์ซึมเศร้านะคนคนเนี้ยอยู่คนเดียวแล้วซึมเศร้าด้วย ซึมเศร้าเลย เนี่ย แล้วก็คิดถึงคุณมากมายทีเดียวจะคิดถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับคุณเลยคนคนเนี้ย พอไม่มีคุณน่ะจะคิดถึงคิดถึงคิดถึงทุกอย่างคิดถึงทุกสิ่ง เนาะย้อนกลับไปหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่คุณทำให้เขาอะไรอย่างเงี้ย จะคิดถึงมากๆคิดถึงคุณมากๆ เนี่ยแต่ว่าเขาเองก็จะพยายามแบบหลุดพ้นแหละจากความเศร้าเนาะพยายามให้ตัวเองหลุดพ้นพยายามให้ตัวเองไม่คิดมากไม่อยากคือแบบพยายามช่วยเหลือตัวเองก่อนน่ะคนคนเนี้ยเออให้หลุดพ้นจากสิ่งอุ๊ยโทษค่ะจากสิ่งที่เขาคิดจากทุกอย่างเนี่ยที่เป็นมาทั้งหมดเนี่ยแต่คนคนเนี้ย อาการเหมือนจะซึมเศร้าเลยนะ ดูเศร้าหนักมากเลย อืม <chuckles> อาการหนักนะคะคนเนี้ย <chuckles> อะเรามาดูกันนะว่าไพ่ Romance Angel อยากแนะนำอะไรคุณบ้างในความสัมพันธ์นี้คนกองที่2อุ๊ยมันจะมีการจีบกันใหม่อีกครั้งนะ คนคนนี้ถึงแม้จะซึมเศร้าเนาะอาจจะ แบบ ใช้เวลาในการไปซึมเศร้าแป๊บหนึ่งแต่เดี๋ยวก็จะกลับมาแล้วก็อารมณ์ประมาณว่ากลับมาจีบคุณใหม่ <chuckles> หรือกลับได้มาไม่ได้มาจีบคุณใหม่นะเออโอ๊ยเนี่ยมันจะมีการเข้าหากันและกันแหละ มีการเข้าหากันและกันแล้วก็มีการแบบ คืนดีกันอะไรกันนะ มีการเข้าหากันและกันแล้วไง เป็นอารมณ์ประมาณว่าแบบ ไม่อยากแยกห่างจากกันน่ะเอออยากอยู่ด้วยกัน เนาะอยากอะไรด้วยกันเนี่ยคุณและเขาอะ เป็นอารมณ์แบบดูสินะ อืม แล้วยังไงต่อ แต่ว่าก็ให้ระวังให้ดูดีๆนะ มันอาจจะมีการจับผิดกันและกันเกิดขึ้นเนาะเขาก็บอกว่า เอออย่าจับผิดอย่าระแวงคุณอาจจะเป็นคนระแวงก็ได้นะ เขาบอกว่าให้ลดความระแวงลงนิดหนึ่งเขาซึมเศร้านะจริงๆแล้วคุณไม่รู้ใช่ไหมแต่เขาซึมเศร้าเขาอาการหนักเพราะคุณนะเพราะฉะนั้น เนาะอย่าไอ้นี่นะเนี่ย Give your relationship a chance เขาบอกว่าให้โอกาสความรักเนี้ย ของคุณและเขาอีกครั้งหนึ่ง ให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งแล้วจริงๆแล้วมันก็จะได้กลับมารักกันได้กลับมาคุยกันแหละแต่ก็อยู่ที่คุณนะแต่ไพ่ก็อยากจะแนะนำว่าแบบ คุณอาจจะระแวงเขาไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะ ลองให้โอกาสเขาอีกสักครั้งหนึ่งไหมถ้าคุณยังรักเขาอยู่ ยังอยากไปต่อกับเขาเนาะ เนี่ย ไพ่บอกว่า เหมือนมันก็จะมีการทำงานหนักนี่แหละในความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้วเขาก็บอกว่า อะไรที่คุณลงทุนลงแรงไปอะ คุณจะได้มันกลับมาเนาะอะไรที่คุณเหนื่อยในความสัมพันธ์นี้อะไรที่คุณทำลงไปอะ เนาะพยายามทำ มันผลลัพธ์ที่มันได้อะเดี๋ยวมันกำลังจะได้กลับมาแบบคุ้มค่านะ อะขอบคุณนะคะ กับการรับชมรับฟังเนาะชอบกดไลค์กด Subscribe เป็นเพื่อนกันใน channel นี้แล้วก็พบกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย ค่ะใครที่เลือกไพ่ใบนี้เอ่ย ไพ่กองที่3ฉันเหนื่อยเขาเองอะ เวลาไม่มีคุณเขาก็รู้สึกเหมือนไม่มีแรง หมดความหมาย เหนื่อย หมดแรงไปเลยนะตายไปเลยคนนี้ <laughs> เนาะหมดแรงไปเลยนะ แล้วยังไงอีกเขาเป็นยังไงบ้างเมื่อไม่มีคุณ โอเคเราเอาเลยนะเขาร่วงลงมา คนคนเนี้ย คิดแต่ว่าจะทำยังไงนะให้มันพัฒนาไปมากกว่านี้จะทำยังไงนะให้สถานการณ์ตรงนี้มันหลุด ไม่อยากจะหยุดแค่นี้เนาะคนคนนี้เหมือนมองแบบไปข้างหน้า ไม่ได้มองย้อนหลังหรือมองแค่ปัจจุบันว่าเฮ้ยฉันเสียเธอไปแล้วแต่เขามองว่าทำยังไงที่จะได้เธอกลับมาและทำยังไงให้ความสัมพันธ์มันเติบโตไปอีกขั้นหนึ่ง คนคนนี้จอมวางแผนนะบอกเลย รู้สึกเหมือนคุณน่าจะดีลกับคนจอมวางแผนเนาะ แล้วคนคนนี้ก็เป็นอารมณ์ประมาณว่า เฮ้ยถึงแม้ไม่มีการรักกันน่ะ ก็ยังคุยกันได้นะ อะไรได้นะกับเธออะเราก็ยังคุยกันได้เราไม่จำเป็นว่าจะต้องโกรธกันเกลียดกันหรือบางคนน่ะ ทะเลาะกันแล้วมีการบล็อกไม่คุยกันไปใช่ไหมแต่คนนี้ไม่คนนี้จะไม่บล็อกไม่อะไรอะค่ะจะเป็นอารมณ์แบบไม่เธอก็ยังคุยกับฉันได้เธอก็ทักมาได้ตลอดนะอะไรตลอดนะอะไรอย่างเงี้ย <sniffs> เนี่ยเขาเองคิดยังไงนะจะทำให้เราเข้าใจกันได้ มาเคลียร์ใจกันคนคนนี้นี่แบบ เป็นคนมองแบบเหมือนมีทัศนคติดีนะคนคนเนี้ย ทำยังไงนะให้เราเข้าใจกันพอเกิดปัญหาเนาะคนคนนี้จะเป็นอารมณ์แบบ ทำยังไงให้เราเข้าใจ ทำยังไงให้เรากลับมารักกันเหมือนเดิมนะอะไรอย่างเงี้ยเราเองอาจจะต้องพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมาไหมอะไรอย่างเงี้ย มีการคิดเนาะ เนี่ยอยากจะทำให้ความสัมพันธ์มันกลับมารักกันเหมือนเดิมสดใสเหมือนเดิม สดใสซู่ซ่ากันเหมือนเดิมเนาะ คิดอยู่ คิดอยู่คนคนเนี้ย ตัวเขาไม่ได้มีการยอมแพ้เลย ไม่ว่าจะเจออุปสรรคหรือว่า คุณและเขาจะทะเลาะกันหรือจะจบกันไปแล้วก็ตาม เนี่ย คนนี้ใช้ความคิดอย่างหนักเลยนะ เออ ใช้ความคิดอย่างหนักมากๆค่ะว่า จะต้องทำยังไงต่อ ความผิดพลาดครั้งเนี้ยมันเกิดจากอะไรนะ ทำยังไงนะไม่ให้มันเกิดอีกอะไรประมาณเนี้ย เออ คนคนนี้จะใช้ความคิดอย่างหนักเลย เนี่ยเขาเองมีความมั่นคงให้กับคุณนะ ถึงแม้เราจะไม่มีกันและกันแล้ว หรือว่าเขาจะไม่มีคุณแล้วอะไรเงี้ย เขาก็ยังมั่นคง แล้วก็ยังคงรักคุณรักเดียวใจเดียว ไม่ได้มีคนอื่น ไม่ได้ปันใจ แล้วก็เขาเป็นอารมณ์ประมาณว่าไม่เป็นไร ถ้าคุณไม่ทักเข้ามา ถ้าคุณไม่เข้ามาก่อน เขาเองก็จะเป็นคน เข้าหาคุณก่อนเองนะ คนคนเนี้ย เขาไม่ได้แบบติดหรือว่าจะต้องแบบเป็นฝ่ายเข้าหา ต้องให้คุณเป็นฝ่ายเข้าหาก่อนไหมอะไรไหม ไม่ เขามองแค่ผลลัพธ์นะว่า เออ ถ้ามีการทักแล้วคุยกันแล้วอะ มันทำให้เราดีกันอะ เขาทักแค่นั้นเอง ดีมากนะคนคนนี้ โอ้โฮ ความคิดดีมากค่ะ เนี่ยเขาอยากจะรับฟังคุณ อยากจะรู้ว่าคุณเป็นยังไง อยากจะแบบ อยากรู้ว่าทำไมคุณโกรธ อยากรู้ว่าตอนนี้คุณรู้สึกยังไง เขาพร้อมรับฟังทุกสิ่งทุกอย่างนะ หรือแม้สิ่งที่คุณจะติเตียนเขาหรืออะไรก็ตาม พร้อมค่ะ คนคนนี้พร้อมรับฟังมากๆ น่ารักมากๆเลยอะ แล้ว คนคนนี้เนี่ยพยายามใช้ความคิดแล้วก็เข้าใจเราทั้งสองคนเนาะ ว่าโอเคฉันต้องการแบบนี้อะเธอต้องการแบบนี้ใช่ไหมทำไมเรามีปัญหาอะไรกันฉะนั้นเราก็อะหาตรงกลางร่วมกันดีไหมอะไรประมาณเนี้ย คนคนนี้เป็นคนที่มีเหตุผลนะคะ แล้วก็เป็นอารมณ์แบบไม่เห็นแก่ตัวอารมณ์ประมาณว่าโอเคเธอต้องการแบบนี้ฉันต้องการแบบนี้อะเราก็ปรับมาหาตรงกลางร่วมกันนะอะไรอย่างเงี้ย เนาะ อะแล้วยังไงอีก เรามาดูซิว่า เขาเป็นยังไงบ้างเมื่อไม่มีคุณคนกองที่3อืม อืม ว้าวเนี่ยคนคนเนี้ย มีแต่คิดหาทางออกนะ อะไรนะจะเป็นตัวแปรสำคัญ ในการที่จะอะทำให้แก้ไขปัญหานี้ได้ เขาต้องการแก้ไขปัญหาที่มีระหว่างคุณและเขามากๆเลย เออ อะไรนะ ที่เราจะ สามารถแก้ไขมันได้อะ คิด คิด คิดมากๆคนคนนี้ โอ้โฮ แต่จริงๆเจ็บปวดมากนะ ไม่มีคุณน่ะ dying inside out คือเขาตายอะ ข้างในใจเขามันตาย เขามันเหือดแห้งดูสิ ตายและเหือดแห้ง ไม่มีความสุข ไม่มีความชุ่มชื้นเลยอะ ขาดคุณไปอะ ขาดคุณไปคือเขาเองเขาก็ แห้งตายเหมือนกันนะ แห้งตาย <chuckles> แต่ว่าเขาเองอาจจะนิ่งๆเหมือนกันนะ หรือไม่แสดงออกให้คุณรู้หรอกว่า ฉันน่ะเศร้าเสียใจมากเลยนะที่ไม่มีคุณ คนคนนี้จะเป็นอารมณ์เหมือนใช้เหตุผลเนาะ ใช้เหตุผลมากๆ อะไรมากๆ ก็เลยอาจจะแบบไม่ได้เอาเรื่องความรู้สึกมาให้คุณรับรู้มากมายนัก หรือพูดความรู้สึกที่ตัวเองรู้สึกมากมายนัก แต่ใช้ความคิดไง ใช้ตรรกะในการแก้ปัญหา นี่ คนคนนี้จะคิดถึงคุณมากเลยค่ะ ช่วงเวลาที่ไม่มีคุณน่ะ คิดถึง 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 คิดถึงมากๆ แบบ เอ้ย อยากมีคุณอยู่ตรงนี้นะ อยากทำอะไรดีๆให้กับคุณนะ อยากนู่นนี่นั่นเนาะ คิดถึงจนเจ็บปวดเลย คิดถึงคุณมากๆ โอ้โฮ ก็เจ็บปวดมากมายไม่แพ้กันนะเนี่ยคนคนเนี้ย อื้อฮือ รู้สึกแย่มากๆ เพราะฉะนั้นน่ะ คนคนเนี้ยทนห่างกับคุณไม่ได้นานหรอกค่ะ เดี๋ยวก็ต้องมาตาม เดี๋ยวก็ต้องมาคุย เดี๋ยวก็ต้องมานู่นนี่นั่นเนาะ ทนแบบไม่มีคุณไม่ได้นานหรอกนะ แต่ว่าก็ถึงแม้เขาจะเป็นอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ใช่ให้คุณแบบ งอนเขานานอะไรเขานานนะเนาะ บางทีคุณตามเขามั่งก็ได้นะ <chuckles> อื้อฮือ คนคนนี้ถึงแม้จะหน้านิ่งแต่แบบเศร้ามากค่ะ เป็นความรู้สึกที่เขารู้สึกว่าอธิบายไม่ถูกเลยอะ เป็นความรู้สึกที่อธิบายไม่ถูก เพราะฉะนั้นคนคนนี้จะแบบ ต้องทำยังไงก็ได้อะ ให้ตัวเองเลิกเศร้า ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองเลิกเจ็บปวดในการคิดถึงคุณ ทำยังไงก็ได้ที่ให้ตัวเองแบบเลิกรู้สึกแบบเนี้ย ก็คือการคิดหนทางในการเข้าหาคุณนั่นเอง เนาะ ในการแก้ปัญหาความสัมพันธ์นี้นั่นเอง เพราะเขาอยู่อย่างเงี้ยไม่ได้นานหรอกนะ อะ แล้วไพ่ Romance Angel อยากแนะนำอะไรคุณอีก ไหนดูซิ New Love เขาจะเข้ามาเป็นรักครั้งใหม่ของคุณเนาะ เออ เขาจะเป็นคนใหม่ เป็นคนที่น่ารักเข้ามาหาคุณนะ Give your relationship a chance เขาบอกว่าให้โอกาสกับความรักครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งนะเนาะ แต่ก็แล้วแต่คุณนะว่าคุณจะให้โอกาสเขาไหมอะ เออ แต่ถ้าคุณยังรักก็ไพ่ก็แนะนำว่าให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งนะ Flirt เนี่ยมันจะมีการแบบว่าจีบกันอีกอะไรกันอีกนะ มันจะมีการเข้าหากันแหละ มีความมุ้งมิ้ง มีความมุ้งมิ้งเนาะในความสัมพันธ์นี้ เนี่ย เพราะว่าคุณสองคนก็ยังมีแรงดึงดูดเข้าหากันนะ ก็ยังรู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นอะไรที่ต้องการของอีกฝ่ายหนึ่งอยู่ มันมีการดึงดูดเข้าหากัน มีแรงดึงดูด มีความเสน่หาต่อกันนะ ว้าว Engagement โอ้โฮ กองเนี้ยเผลอๆเขาจะเข้ามาจริงจังชัดเจนอะไรให้กับคุณ อย่างมากมายเลยบางคนอาจจะมีสถานะให้เนาะหรือบางคนก็อาจจะแต่งงานเลยนะ แบบเขาจริงจัง จริงจังกับคุณมากๆคนคนเนี้ยเผลอๆอยากผูกมัดคุณด้วยนะ เนี่ยเขาจะเข้ามาเป็นรักแท้นะเขาจะแบบทำให้คุณรู้แหละว่าเขารักคุณมากเหลือเกินคุณเป็นรักแท้ของเขา รักรักเหลือเกินนะเออ เนาะคนคนนี้คลั่งรักคุณเหมือนกันนะ <chuckles> นะ <chuckles> ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมรับฟังชอบกดไลค์กด Subscribe เป็นเพื่อนกันใน channel นี้แล้วก็พบกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย